สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม Win เมืองฉอดเช่นเคยนะผมณตอนนี้ผมพอมีเวลานิดหน่อยนะครับก่อนไปทำงานมาเลาะหาปลาทำ ตามไอ้ห้วยเนี่ยผม ระหว่างทุ่งนานะผม สองข้างทางเป็นทุ่งนาหมดเลย มีข้าวโพด ปลูกด้วยนะข้าวโพดนะผม อยากจะบอกว่าห้วยนี่ปลาเยอะมากเลย แต่น้ำมันจะกลิ่นมันก็จะแปลกๆนิดนึงนะผมมันเป็นกลิ่นโคลนนะ มีปลาในด้วยนะเพื่อนๆนะปลาในหรือปลาทับทิมไม่รู้สีแดงๆเนี่ย เวลามันว่ายไปมานี่ชัดเจนเลย มีมีปลาตะเพียนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมอันนี้ก่อนนะเพื่อนๆรู้สึกว่ามันมันเลาะใกล้ฝั่งแล้ว พอดีวันนี้ผมเอา หนังสติ๊กเนี่ยผมมายิงไม่รู้ว่าได้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ ปลาสายใหญ่มีนะผมแต่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า เราลองดู อ่ะ มาหาปลากับ รุ่นพี่นะผม รุ่นพี่ที่เป็นชาวเมียนมาเขามา หาปลาแบบช้อนนะครับผม เขาเรียกใช้ใช้อะไรนะ ใช้ตะแกรงที่เป็นรูๆนะครับผม มาช้อนปลาเอาริม ริมห้วยนู่นนู่นไปนู่นหมดแล้ว นี่วิธีการหาอีกแบบหนึ่งนะ อยากบอกว่าห้วยปลาเยอะมากปลาใหญ่ก็มีแต่ว่ามัน ไวมากนะผม เรามาลุ้นกันว่าได้ปลาเปล่า แต่มีหอยเยอะมากนะหอยใหญ่อะ ไม่รู้กินได้ป่ะหนูหอยเนาะ แต่เรามาดูกันว่าได้ปลาไหมเนาะ โอ้โหนี่อยู่นี่นี่ ปลาใหญ่ๆอยู่นู่นอ่ะ สี่ห้าตัวน่ะ เออแต่ว่าเอาไม่ได้เนี่ยมันไม่กินเบ็ด วันนี้มาหลายแนวครับทั้งยิง เอาหนังกระติกยิงบนบกแล้วก็ ตกปลาด้วยนะครับผม มีเวลานิดหน่อยนะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งก็ต้องไปทำงานแล้วครับผม จะมาลุ้นกันต่อไป ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับผม อ่ามีการใส่มองด้วยเพื่อนๆหรือว่าใส่ตาข่ายนะ นี่ครับผม พี่มืออาชีพนะ ผมไม่ยืนถ่ายอยู่ข้างบนอย่างเดียว เนี่ยเดี๋ยวก็ไปไล่ปลาข้างบนนะครับผม ข้างบนห้วยตรงนั้นอ่ะ ให้มันวิ่งลงมาไม่รู้ว่ามันลงมาปะ <laughs> ปลานิลเยอะนะครับห้วยเนี่ยปลานิลพวก ปลานิลปลาช่อนปลาตะเพียน ปลาแก้มช้ำนะครับผม ปลากดมีหลายหลายปลาครับนี่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ลุ้นไหม ไอ้ช้อนเนี่ยมันไม่ได้ลุ้นไอ้ไอ้ตัวใช้ตัวตักนะครับผม เดี๋ยวลุ้นกัน อันนี้เพื่อนๆใส่มองนี่ได้ปลานิลตัวใหญ่มากเนี่ยเห็นไหมห้านิ้วเลยเนี่ย ดูครับ ตัวใหญ่มากเลย ครึ่งกิโลอาจจะไม่ถึงก็สามสี่ขีดนะ ดูครับ ใครจะเชื่อว่าห้วยเล็กๆล่อง ตามทุ่งนาจะมีปลาใหญ่ขนาดนี้นะ ได้กี่ตัวละ
ตอนนี้
ฮะ
มาได้กันเดี๋ยวใจ
ปลานิลเล็กๆอ่ะ ตัวใหญ่ปะ เมื่อกี้เห็นว่ายน้ำไปมาไปมาอยู่เนี่ย ตัวแดงๆนี่ไปนบนละ เอากดตามจับไม่ได้ละ อ่าโชว์หน่อยดิ นี่เพื่อนๆเห็นไหม นั่น ตัวใหญ่นั่นน่ะ ดูครับในเรื่องนะโชว์หน่อยเฮ้ก็ นี่ ตัวขนาดนี้เลย นี่
มีอยู่
ไม่เล็กๆแค่เนี้ย
ขนาดนี้มีอยู่
อ่าเดี๋ยวเราดูต่อ